น้องเกลสวมบทแม่ค้าน้ำปั่น แต่แฟนๆแห่เอ็นดูพุงน้อยๆอย่าฟัดมาก เสิร์ฟความสดใสที่ทำเอาต้องตกหลุมรักกันอีกแล้วค่ะสำหรับน้องเกล ลูกสาวคนสุดท้องของซุปตาชมพู่อารยากับน็อตวิสรุตที่มักจะแจกรอยยิ้ม และเสียงหัวเราะให้แฟนๆได้เสมอ ล่าสุดน้องเกลก็ได้สวมบทบาทเป็นแม่ค้าน้ำปั่นเล่นขายของกับพวกพี่ๆทีมงาน พร้อมคำพูดฉะฉาน และ react น่ารักน่ารักอีกตามเคย แต่งานนี้หลายคนขอโฟกัสผิดจุดกันยกใหญ่ เพราะพุงน้อยๆของน้องเกลช่างน่าดึงดูดสายตาทำให้อยากจะฟัดรัวกับความจ้ำม่ำนี้กันเลยทีเดียว หยิบแตงโมที่ซ่อนไว้ในเสื้อออกมาปั่นได้อีกแล้วนะคะแม่ค้า อยากจกพุงแม่ค้า ชอบการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า นี่แก้วกำปั้นค้าน่ารัก จินตนาการสำคัญกว่า แค่อยากกอดพุงน้อง ไม่ดูเครื่องปั่นนะ ดูพุงเจ๊หมั่นเคี้ยวพุงแม่ค้ามากกว่าค่ะน้องเกล ขอขอบคุณภาพชม is Material Girl ภาพและแหล่งข้อมูลข่าวสนุกคอมค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ